สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรมอาจเลิศดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นสี่รายยอดผู้ติดเชื้อสะสมรวมสามร้อยสามสิบเอ็ดรายสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ดประจำวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รักษาหายสะสม สองร้อยหกสิบแปด รายยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจำนวน ห้าสิบเจ็ด รายเสียชีวิตสะสม หก รายวันนี้พบผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สี่ รายยอดติดเชื้อสะสมรวม สามร้อยสามสิบเอ็ด รายดังนี้ อำเภอเสลภูมิ หนึ่ง รายเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้าผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สามร้อยยี่สิบแปด เพศหญิงอายุ ห้าสิบสี่ ปี ตำบลศรีวิไล อำเภอเสลภูมิ เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ติดเชื้อจังหวัดลำพูน และผู้ติดเชื้อรายที่ สองร้อยหก และ สามร้อยสิบห้า ของจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภออาจสามารถ สาม ราย เป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านกับผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้า ส่วนอีกรายเดินทางกลับจากกรุงเทพมหานครผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สามร้อยยี่สิบเก้า เพศชายอายุ หกสิบสอง ปี ตำบลโหรา อำเภออาจสามารถ เป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านกับผู้ติดเชื้อยืนยันรายที่ สองร้อยแปดสิบเก้า สามร้อยเอ็ด และ สามร้อยยี่สิบหก เชื้อจากการตรวจครั้งที่สอง ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สามร้อยสามสิบ เพศหญิงอายุ เจ็ด ปี ตำบลโหราอำเภออาจสามารถ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ติดเชื้อรายที่ สองร้อยแปดสิบสาม จากการเล่นด้วยกัน พบเชื้อจากการตรวจครั้งที่สอง ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด เพศชายอายุ สามสิบห้า ปี ตำบลหนองหมื่นทาน อำเภออาจสามารถ ปัจจัยเสี่ยงกลับจากกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีอาการไข้ ไอ หอบ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอาจสามารถข้อมูลการจัดบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ด ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา จำนวนเป้าหมายประชากรที่จะได้รับการฉีดวัคซีนจำนวน เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพันสามสิบเก้า คน ยอดจองวัคซีน สองแสนเก้าหมื่ แปดพันหกสิบสี่ คน ร้อยละ สามสิบเก้าจุดแปดสอง จำนวนผู้ลงทะเบียนในระบบร้อยเอ็ดพร้อม จำนวน สามหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบสอง คน จองคิวลำดับการฉีดและเลือกหน่วยบริการฉีดแล้วจำนวน สามหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดสามห้า จังหวัดร้อยเอ็ดได้รับการจัดสรรวัคซีนทั้งสิ้น หกหมื่นห้าพันสี่สิบห้า โดส ฉีดไปแล้ว ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า โดส คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงสูง ได้แก่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการ ประชาชนที่เดินทางกลับจากพื้นที่ดังกล่าว ให้แจ้งผู้นำชุมชน อสม หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด ขอความร่วมมือให้แยกอยู่ แยกกิน แยกนอน แยกภาชนะ อาหาร สังเกตอาการตนเอง หากพบว่ามีความเสี่ยงให้ไปพบแพทย์ เพื่อขอรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านสโมสรโรตารี่ร้อยเอ็ดให้การสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ โครงการศูนย์ไตเทียมโรตารี่ร้อยเอ็ด ณ โรงพยาบาลสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในการรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ โดยมีนายแพทย์ปิติทั้งไพศาล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด นายอำเภอสุวรรณภูมิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ นายบรรจงโคสิตจรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด และสมาชิกโรตารี่ร้อยเอ็ดร่วมเป็นเกียรติ นางสิริภาอริยสัจพงศ์ นายกสโมสรโรตารี่ร้อยเอ็ด ภาค สามสามสี่ศูนย์ โรตารี่สากล กล่าวว่า ศูนย์ไตเทียมโรตารี่ร้อยเอ็ด เป็นโครงการร่วมกันระหว่างคู่มิตรสามสโมสร คือสโมสรโรตารี่ชูลิน ภาค สามสี่เก้าศูนย์ ประเทศไต้หวัน สโมสรโรตารี่สีลม ภาค สามสามห้าศูนย์ และสโมสรโรตารี่ร้อยเอ็ด ภาค สามสามสี่ศูนย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลน พร้อมทั้งสนับสนุนป้องกัน รักษาพยาบาลให้ผู้ป่วยโรคไต เผยแพร่ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคไตให้กับประชาชนในชนบทห่างไกล และเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีต่อสาธารณชนของโรตารี่ นางสิริภาอารยสัจพงศ์ นายกสโมสรโรตารี่ร้อยเอ็ดกล่าวอีกว่า สโมสรโรตารี่ได้สำรวจความต้องการจำเป็นขาดแคลนของประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ดพบว่าอำเภอสุวรรณภูมิมีผู้ป่วยโรคไตเป็นจำนวนมาก และมีปัญหาเกี่ยวกับการรักษาโรคไต เนื่องจากต้องมีการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมซึ่งเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีราคาสูงอีกทั้งยังได้ตรวจสอบศักยภาพของโรงพยาบาลสุวรรณภูมิพบว่าทางโรงพยาบาลมีความสามารถดำเนินงานในเรื่องของการรักษาและป้องกันโรคได้เป็นอย่างดีจึงได้จัดหาเครื่องไตเทียมจำนวน ยี่สิบ เครื่องเพื่อมอบให้โรงพยาบาลสุวรรณภูมิโอกาสสุดท้ายประธานในพิธียังได้มอบเกียรติบัตรแก่ผู้สนับสนุนโครงการพร้อมเปิดศูนย์ไตเทียมโรตารี่ร้อยเอ็ดและมอบเครื่องดื่มให้กับกำลังใจผู้ป่วยอีกด้วย
ท่านนายกเทศมนตรีนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมา ไทยนะครับ ให้กับทางโรงพยาบาลสุวรรณสุวรรณภูมิสมัยที่ท่านนี้เราส่งประเมินนะครับแล้วเราได้การรับรองสามปีครับการ แม่ข่ายเอ็ม สอง ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงครับมีเตียงที่ให้ ในอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอโพนทรายอำเภอหนองฮี
สุวรรณภูมิ สาธารณสุขอำเภอสุวรรณภูมิ ผู้อำนวยการระยะสัจพงศ์นายกสโมสรโรตารี่ร้อยเอ็ด แขกผู้มีเกียรติขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดการป้องกันรักษาโรคประเภทโกลบอลแกนเป็นสโมสรโรตารี่ร้อยเอ็ดภาคสามสามสี่ศูนย์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดกับสโมสรโรตารี่สู้หลิน ประเทศไต้หวันและป่วยโรคไตจำนวนมาก และยังมีปัญหาในการรักษาโรคภาคของโรงพยาบาลสุวรรณภูมิว่า หากมีการสนับสนุน
และแขกผู้มีเกียรติ หลายท่านนะครับที่ได้ให้ก็ต้องขอขอบคุณและ ชื่นชมยินดี ที่ทางสโมสรโรตารี่ได้มามอบเกียรติบัตร แล้วก็ ขอ
ในโอกาสนั้นท่านผู้ว่าการภาค ท่านการภาคเอกณรงค์ทองพันธ์ ภาคสามสามทางสโมสรไต้หวันเองก็ได้เดินทางเข้าสมาจำนวน ยี่สิบ เครื่องเพื่อมอบให้โรงพยาบาลสุวรรณภูมินี้เป็นโครงการต่อเนื่องได้ดำเนินการในปีบริหารได้เครื่องฟอกไตมาสี่เครื่อง ต่อมาในปีปัจจุบัน นายกสิริภาอารยสัจพงศ์ได้ดำเนินให้โรงพยาบาลสุวรรณภูมิได้รับเครื่องไตเทียมรวมทั้งสิ้นจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นศูนย์ฟอกไตแห่งแรกในพื้นที่บริหาร
ลำดับที่สิบคุณน้ำฝน นิน ลำดับที่สิบสาม ลำดับที่สิบห้า และลำดับที่สิบเจ็ด คุณสิริภาอารย
สนุนกิจการของสมาคมโรตารี่ร้อยเอ็ด นะครับรวมทั้งทางเครือข่าย ผู้มีจิตศรัทธาวันนี้ครับถือว่าเป็นประโยชน์ อย่างยิ่งต่อเพื่อนมนุษย์ โรตารี่จะเกิดขึ้น คงจะ
กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ป้ายอะไรพี่ครับ
ป้ายไต้หวันหน่อยค่ะ
ป้ายป้ายไต้หวัน
เอาเข้ามาเลย ขอบพระคุณค่ะเก็บป้ายเก็บป้ายท่านผู้ว่าเก็บป้ายด้วยค่ะ
ขอเปิดป้ายศูนย์ไตเทียมโรตารี่ ร้อยเอ็ดนี่ก็เป็น แต่แต่ที่ แล้วเดี๋ยวเราไป แข็งแรงนะ ครับครับครับ ครับผม
ร้อยเอ็ดเปิดปฏิบัติการยุทธการปูพรมปิดล้อมตรวจค้นเพื่อพิชิตยาเสพติดด้วยแนวคิดชีวิตวิถีใหม่ร้อยเอ็ดสนธิกำลังทหารตำรวจฝ่ายปกครองและสาธารณสุขสนองนโยบายของรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดร้อยเอ็ดกำหนดเปิดปฏิบัติการปูพรมปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายตามยุทธการพิชิตยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก วันนี้เมื่อเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดการปฏิบัติการปูพรมปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายตามยุทธการพิชิตภัยยาเสพติดด้วยแนวคิดชีวิตวิถีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานหน้าอาคารศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยพลตำรวจตรีไพโรจน์มังคลาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดนายเทียนชัยพุทธรังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายสนองดลประสิทธิ์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดพันเอกสาธิตอุ่นกายรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ดและหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธีนายชยันสิริมาศผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าการเปิดปฏิบัติการปูพรมปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายตามยุทธการพิชิตยาเสพติดในพื้นที่หมู่บ้านทั่วประเทศมีการสำรวจและขึ้นทะเบียนคนติดยาเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาพร้อมทั้งจับกลุ่มบังคับใช้กฎหมายกับผู้ค้ายาเสพติดนำมาลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดดังนั้นศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกระทรวงมหาดไทยจึงได้กำหนดแนวทางการขับเคลื่อนยุทธการพิชิตยาเสพติดด้วยแนวคิดชีวิตวิถีใหม่เนื่องในวันยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้กรอบแนวคิดการสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติดเพื่อให้ทุกพื้นที่ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินการกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทั้งนี้เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลและเป็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดร้อยเอ็ดอีกทางหนึ่งด้วย ทั้งนี้การปฏิบัติการในครั้งนี้ได้มีการบูรณาการร่วมกันระหว่างฝ่ายปกครองมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด สถานีตำรวจเมืองร้อยเอ็ด กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเมืองร้อยเอ็ด สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดร้อยเอ็ด รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย นาย ทำการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายในพื้นที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดจำนวน ห้า จุด และมีการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายในพื้นที่อื่นๆ โดยศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอทุกอำเภอ ซึ่งชุดปฏิบัติการจะเข้าดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพื่อนำมาดำเนินคดีในส่วนที่เกี่ยวข้องพร้อมได้ตรวจพบยาเสพติดตามกลุ่มเป้าหมายจึงนำมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทหารจากมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ดเจ้าที่ตำรวจกอง จากชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดเมืองร้อยเอ็ดเจ้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เจ้าที่ไฟแถวปฏิบัติการปูพรมปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายตามยุทธการพิชิตภัยยาเสพติดของจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้พร้อมแล้วครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดร้อยเอ็ดที่เคารพ ด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แถลงมอบแนวนโยบายสั่งปูพรมสำรวจและดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ เพื่อสำรวจขึ้นทะเบียนคนติดยาเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาพร้อมทั้งจับกุมบังคับใช้กฎหมายกับนายทุนผู้ค้ายาเสพติดนำมาลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด ศูนย์บริการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกระทรวงมหาดไทยจึงกำหนดแนวทางการขับเคลื่อน ยุทธการพิชิตภัยยาเสพติด ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้กรอบแนวคิดการสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติด เพื่อให้ทุกพื้นที่ใช้เป็นแนวทางดำเนินการกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ดังนั้นเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลและแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดร้อยเอ็ดศูนย์บริการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดร้อยเอ็ดจึงกำหนดเปิดปฏิบัติ ข้องกับยาเสพติดต่อไป การดำเนินการในครั้งนี้ได้บูรณาการร่วมกันตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด และการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมาย มีการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายในพื้นที่อำเภออื่นโดยศูนย์วิถีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ท่านปลัดจังหวัด ท่านนายอำเภอเมือง พี่น้องข้าราชการ ทหารตำรวจสมาชิกอส และชรบ รวมทั้ง ผู้มีเกียรติทุกท่านณที่นี้ ตามที่ ได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะ อาการของ ยาเสพติดได้เกิดขึ้น กับลูกหลานชาวร้อยเอ็ดที่มีการเสพยา และได้แสดงถึงความรุนแรงของอาการ ใน ในโอกาสที่ เราได้รับทราบปัญหาดังกล่าว จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ เราต้องร่วมแรงร่วมใจ บูรณาการทุกภาคส่วนผนึกกำลังต้องมีการสกัดกั้น ยาเสพติด จากการ เข้ามาจาก ตะเข็บตามแนวชายแดน มาสู่จังหวัดเราสอง มาตรการปราบปรามและบังคับใช้กฎหมาย สร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชน ไม่เสพยาเสพติด โดยความร่วมมือของ ทุกภาคส่วน จะต้อง
ฟังดีๆเลย
มีทางออกครับ
ยุ่งเลยเฝ้าผ้าไป
ยากดิเอ้ยโจโจ้เอ้ย
ใส่เสีย ใส่เสีย
อ๋อ
ไปใส่เสีย ถ้าเจ้าถ้าถ้าเจ้าบอกข้องสูง แต่ว่าถ้าบอกจะเอาทั้งสอง ถ้าบอกจะเอาทั้งสอง
ตัวนี้เก็บรวมมาครับนี่สิ อุปกรณ์เก็บรวมมาครับนี่ที่ไหน
นายกมง
คุณชิมต้องหาถุงมือมาด้วยนะไอ้
ร้อยเอ็ดจัดโครงการพัฒนาและขยายเครือข่ายประชาชนด้านการข่าวประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นายเทียนชัยพุทธรังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานพิธีเปิดการอบรมและบรรยายพิเศษในหัวข้อความสำคัญของเครือข่ายประชาชนกับงานการข่าวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองร้อยเอ็ดโดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดนายพิเด่นพงษ์อุดมสุขป้องกันจังหวัดร้อยเอ็ดส่วนราชการทหารตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม นายเทียนชัยพุทธรังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าเนื่องด้วยกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินโครงการพัฒนาและขยายเครือข่ายประชาชนด้านการข่าวในลักษณะต่อเนื่องเพื่อขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์ด้านการข่าวให้เกิดผลทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ได้กำหนดให้มีการดำเนินโครงการพัฒนาและขยายเครือข่ายประชาชนด้านการข่าวเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของเครือข่ายภาคประชาชน ภาคประชาสังคมในระดับพื้นที่สร้างความเข้าใจของประชาชนที่ถูกต้องร่วมกับภาครัฐเพื่อสนับสนุนงานข่าวกรองอย่างเป็นระบบในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามรูปแบบต่างๆได้แก่ปัญหายาเสพติดองค์กรอาชญากรรมการค้ามนุษย์ผู้หลบหนีเข้าเมืองแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายและบุคคลที่ไม่มีสถานะอย่างชัดเจน และสนับสนุนการบริหารจัดการด้านความมั่นคงและความสงบสุขของสังคมโดยการพัฒนาประสิทธิภาพและการประสานงานการข่าวกรองภาคประชาชนควบคู่ไปกับการส่งเสริมบทบาทพัฒนาขีดความสามารถของประชาชนในรูปแบบเครือข่ายด้านการข่าวโดยจัดตั้งศูนย์ข่าวทั้งในระดับจังหวัดระดับอำเภอเพื่อให้ได้ข่าวกรองที่มีคุณภาพและเป็นประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเสริมสร้างความมั่นคงภายในเพื่อพัฒนาเครือข่ายภาคประชาชน สนับสนุนข้อมูลข่าวสารต่อทางราชการในการดำเนินการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในจากปัญหาต่างๆของจังหวัด กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยบุคคลที่เคยผ่านการอบรมและเป็นประชาชนทั่วไปที่เข้ารับการอบรมใหม่จาก ยี่สิบ อำเภอจำนวน ห้าสิบ คนใช้ระยะเวลาในการฝึกอบรมจำนวน หนึ่ง วัน
เป็นรูปธรรม ในปีก็ได้กำหนดให้มีการดำเนินโครงการพัฒนาและขยายเครือข่ายประชาชนด้านการข่าว เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของเครือข่ายภาคประชาชน ภาคประชาสังคมในระดับพื้นที่ สร้างความเข้าใจของประชาชนที่ถูกต้องร่วมกับภาครัฐ เพื่อสนับสนุนงานค้ามนุษย์ ผู้หลบหนีเข้าเมือง แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย และบุคคลที่ไม่มีสถานะอย่างชัดเจน และสนับสนุนการบริหารจัดการด้านความมั่นคงและความสงบสุขของสังคม โดยในรูปแบบเครือข่ายด้านการข่าว โดยจัดตั้งศูนย์ข่าวต้องในระดับจังหวัดเป็นประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และเสริมสร้างความมั่นคงภาคประชาชนสนับสนุนข้อมูลข่าวสารต่อทางราชการในการดำเนินการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงสุขภาพสิ่งสำคัญและขยายฐานสมาชิกเครือข่ายประชาชนด้านการข่าวอย่างต่อเนื่องการอบรมและขยายวิสัยทางการข่าวเป็นลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญครับ
ที่มาอาจจะ จังหวะ ทราบว่ากำลังมี บรรยายอยู่อาจจะขัดจังหวะนิดนึงนะขออภัยเพราะว่า พอดีตามนัดหมาย ประมาณสิบเอ็ดโมงแต่ว่ามีภารกิจบางอย่างในช่วงบ่าย ก็ต้องขออภัยนะครับแต่ก็ได้นัดหมายกันไว้ก็เลยอยากจะมาเจอกัน มาทบทวนมาเจอกัน หลายท่านอาจจะมา ต้องเขย่าขวดต้อง มา มาซักซ้อมมาเจอเจอ อะไรบางอย่างที่ผ่านไปมันเป็นยังไง ปีต่อต่อไปเป็นยังไงมันมี
และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวีสำหรับวันนี้ดิฉันอัชราพรมอาจเลิศพร้อมคุณวิเศษนันทศรีต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ